สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขสุขคนมาในกับผู้ป่วยยานิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตแม่แพ้วพี่น้อง แล้วก็โพสต์แบบนี้ละพี่น้องแล้วก็โพสต์ว่า FC หลายๆเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์วางสิละพี่น้องจ้า อย่าพยายามทำลายกันเลย ให้คนที่มาดูตัดสินเองดีกว่ามักไผมักมันเนาะค่ะแม่นอีหลีละพี่น้องจ้าบ่ต้องกัน ทำลายกันดอกมักไผมักมันขอบคุณทีมงานที่เมตตาสุผู้สุคนพี่น้องมันก็แม่นความเล่าละพี่น้องเฮามักผู้ใดเฮาก็เบิ่งผู้นั้น เพิ่นก็ว่าจังซั่นอยู่แล้วพยาบาลฟินแลนด์เราก็เว้าจังซั่นมื้อนั้นว่ามักไผมักมันมักทางใดก็เบิ่งทางนั้นอย่าสะไปอั่น ว่าใส่กันเสียดสีกันเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้อง แม่นอีหลีจ้ามักไผมักมันป่านนี้ยัง สุดยอดมากจริงๆค่ะ เขามักไผก็แล้วแต่เพิ่นเพราะว่าเจ้าของมักผู้ใดก็ไปเบิ่งผู้นั้นอย่าปล่อยผ่านพี่น้องจ้าเอาที่เฮาฮัก เฮาเบิ่งแล้วก็ว่าเอาให้รูปบรรยายก็แล้วกันเช้ามาเปิดเฟซต้องดูทุกเช้าเลยจ้าจาก ดูหมอลำไม่เป็นตอนนี้ชอบมากและดูแต่น้องแพรวหลงเสน่ห์นางกับลูกสันพี่น้องจ้าน่าฮักคักอีหลีพี่น้องก็มันรักไปแล้ว จะให้ทำเช่นไรรักแม่แพ้วพี่น้องจ๋าคอยมากวงแพรวพราวแสงทองต่อให้พวกคุณกัดแซะยังไงก็ไม่เป็นผลจิตใจเป็นค่อย เงินก็อยู่ในกระเป๋าค่อยบ่เป็นผลจ้าแม่นพี่น้องจ๋าเฮามักไผเฮาก็เบิ่งผู้นั้นบ่ต้องแซะกันเนาะพี่น้อง ฮักแพรวพราวเฮาก็เบิ่งแพรวพราวผู้ใดมักพยาบาลฟินแลนด์ก็เบิ่งทั้งนั้นพี่น้องจ๋าบ่ต้องว่าใส่กันเนาะพี่น้องแบบว่า ฮักกันแพงกันเพราะจังใดเพิ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเนาะพี่น้องจ๋ามักไผมักมันม่วนไผม่วนมันเนาะผู้ลางคนว่าบ่มักก็ติดตามดีดีเด้ล่ะเนาะแม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋ารักแสงทองค่ะแม่นพี่น้องรักแสงทอง มักไผก็มักมันรักแสงทองจ้าติดตามมาตั้งแต่น้องโตเกียวอยู่ในท้องแม่แพรวค่ะขอให้ปังๆนะคะ แม่นพี่น้องเบิ่งน้องตั้งแต่น้องโตเกียวบ่ทันได้เกิดพุ่นเนาะพี่น้องจ้าตอนนี้น้องโตเกียวเป็นบ่าวแล้วพี่น้องนะฮักคักแต่ก่อนไม่รู้จักแต่ตอนนี้ชอบนางมากค่ะรักๆนะคะแม่แพรว รักแพรวพราวจ้าพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้แม่แพรวรัวๆวังแรงกันแล้วก็ไลฟ์สดกับลูกแล้วร้องเพลงนะฮักนะฮักพี่น้องจ้า ถูกต้องค่ะคนดู FC เขาตัดสินใจได้ค่ะว่าอะไรเป็นอะไรรักแพรวพราวและทุกคนทุกลูกน้องทุกคนในวงจ้า มีแต่คนนิสัยดีๆจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความเนาะพี่น้องจ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนยายนิวกันรัก เด้อหวังดีสุสิ่งสุอย่างขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆจ้าแม่แพรวสุผู้สุคน พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย